นี่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาเตรียมเส้นสปาเกตตี้ก่อนเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เส้นสปาเกตตี้ของเราจืด จากนั้นนำเส้นสปาเกตตี้ใส่ลงไป ต้มประมาณ 8-10 นาที แต่ทางเราจะต้มแค่ 8 นาทีนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นนุ่มจนเกินไป เมื่อเราต้มเส้นสปาเกตตี้ครบ 8 นาทีแล้วให้ตักมาชิม แต่ถ้ายังนุ่มไม่พอสามารถต้มเพิ่ม 1-2 นาทีได้หรือตามที่เราต้องการ แต่อย่าต้มนานเกินไปนะคะ อาจทำให้เส้นสปาเกตตี้ของเราเปื่อยหรือเละได้ พอเส้นสปาเกตตี้สุกได้ที่แล้วนะคะ ให้นำเส้นสปาเกตตี้มาพักไว้ในน้ำเย็น เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันค่ะ จากนั้นตั้งกระทะและนำเบคอนมาทอดในกระทะ ทอดจนเหลืองกรอบ ถ้าน้ำมันออกจากเบคอนเยอะเกินไปสามารถตักออกได้ตามที่เราต้องการ พอเหลืองกรอบจนได้ที่แล้วนะคะ ตักแบ่งเบคอนออกเล็กน้อยไว้สำหรับโรยหน้า จากนั้นนำหอมหัวใหญ่ลงไปผัดให้เข้ากันกับเบคอน ส่วนใครนะคะที่อยากนำเนื้อสัตว์หรือไส้กรอกเบคอนนำไปผัดเพิ่มก็สามารถลงไปใส่ได้ค่ะ ส่วนพวกเรานะคะนำไส้กรอกมาผัดเพิ่มเพื่อเพิ่มสีสันให้กับอาหารของเรา พอหอมหัวใหญ่และทุกอย่างสุกได้ที่ให้เราเติมนมหรือวิปครีมลงไปเพื่อทำซอสสปาเกตตี้นะคะ จากนั้นใช้ไฟกลางเคี่ยวนมของเราให้กลายเป็นซอส จากนั้นเติมชีสลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับซอสของเรานะคะ แต่ต้องระวังเรื่องรสชาตินะคะ เพราะว่าชีสมีความเค็ม อาจจะทำให้รสชาติเปลี่ยนได้ ชิมก่อนปรุงเพิ่มนะคะ จากนั้นคนชีสและนมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราชิมรสชาติค่ะ จากนั้นที่เราชิมนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยเพิ่มรสชาติอีกนิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนเพิ่มไปจนกว่ามันจะเข้าที่นะคะ พอซอสของเราเข้าที่แล้วนะคะ ให้นำเส้นสปาเกตตี้ที่เราลวกไว้มาใส่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คนไปเรื่อยๆ ถ้าซอสเราน้อยเกินไปเราสามารถเติมนมหรือวิปครีมเพิ่มได้ค่ะ พอทุกอย่างเข้าที่แล้วนะคะ ให้เราปิดแก๊ส ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนำไข่ลงมาใส่แล้วคนให้เข้ากัน เพื่อเพิ่มให้สปาเกตตี้ของเรามีสีเหลืองน่ารับประทานมากขึ้น คลุกเคล้าให้เข้ากันจนเข้าที่แล้วนะคะนำออกจากเตาเพื่อมาจัดจานกันค่ะ พอเราจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำเบคอนที่เราแบ่งไว้มาโรยข้างหน้าเพื่อตกแต่ง
สปาเกตตี้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของพวกเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ